สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ มาพ้อกันอีกมื้อนี้ ก็บ่มีอิหยังมากมายนะคะ เอาคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตัดแต่งเนี่ยต้นไม้หน้าบ้าน เป็นหยังคือเอามามื้อนี้ติ เพราะว่า รอบข้างรอบแอวครูทิพย์เนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นครอบครัวที่มีพ่อบ้านแม่บ้าน บางครอบครัวเพิ่นก็มีคุณตาคุณยาย มีลูกมีหลานอยู่อย่างอบอุ่นเนาะค่ะ ยามเฮ็ดเวียก ดูแลสวนดูแลบ้านมันก็ตกไปเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านบ่ว่าตัดหญ้าบ่ว่าตัดต้นไม้ต้นไหล แต่หันมาเบิ่งเจ้าของก็คิด คิดน่ะนะคะ ลองคิดเบิ่งเออ เฮานี่ ในด้านหนึ่งก็เป็นตาลิโตนเนาะ โตคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบมาแจมหมู่เพิ่น แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็ โอ๊ย เฮาคือเก่งแท้ อดญ้องเจ้าของบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างครูทิพย์ต้องลงมือเฮ็ดเองทำเองนะคะ และก็มื้อนี้ไคแหน่ตามในวิดีโอก็มีลูกสาวมาซอยแม่ตัดนะคะ
ถ้ามันออกดอกได้คือสิงามขนาด
เสียงหมู่เพิ่นตัดหญ้าอยู่ไกลไกลเจ้าของก็เบิ่งแล้วก็คิด แนมแยงเขาเจ้าเดะ ลางเทื่อเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ตัดหญ้าหน้าบ้านให้ครูทิพย์ก็ไปปัดไปกวาดแล้วก็
ดอกเถิบขึ้นมาอีกตรงนี้
พลอยไปกวาดหน้าบ้านให้เพิ่นนำจั่งซี้นะค่ะ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันอยู่ ในชุมชนที่มีความสุขนะคะ นี่เฮ็ดเองทำเองลงมือเองภูมิใจเองเนาะค่ะ ยาก ก็เฮ็ด บ่ยากก็เฮ็ดค่ะ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ด พ้อกันใหม่มื้อหน้านะคะ